วันนี้จะพามาปลุกคลิก 125 นะฮะ ตัวแรงในสมัยเรียนมหาลัยนะครับ รถคู่ใจนะฮะ อันนี้จอดมา1ปีเต็มๆนะครับ แม่บอกสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เลยจอดทิ้งนะครับ ก็น่าจะเป็นที่หัวฉีดนะฮะ อันนี้ผมได้กลับบ้านก็เลยซื้อหัวฉีด PCX นะฮะ 150 ไปใส่นะครับ ปลั๊กใส่กันได้พอดีนะครับ แล้วก็ไล่ระบบน้ำนิดนึงนะฮะ ไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะครับ นี่ลองฟังเสียงนะ